สวัสดีค่ะ
ผมชื่อนายสหพัฒน์ วราศักดิ์ครับ
ดิฉันชื่อนางสาวประภาดาธนีรัตน์ค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญากรโสพันเชิดค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐธิดาสุวรรณฤทธิ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวสุธิดาพิสุวรรณค่ะ
ดิฉันนางสาวกัญญาภากับแก้วค่ะ
ดิฉันนางสาวสิทธิดาสุวรรณพงศ์ค่ะ
พวกเราผู้เข้าประกวดและออกแบบชุดแฟนตาซีวิทยาศาสตร์จากวัสดุเหลือใช้ จากโรงเรียนร่อนพิบูล
เกียรติวสุนธราภิวัฒก์ ส่วนหัวด้านหน้านะคะเป็นตัวแทนในวัฒนธรรมของภาคเหนือค่ะ จะสื่อถึงพิธีการเฉลิมฉลองของบรรพชาสามเณรของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน นั่นก็คือปอยสางลองค่ะ หรืองานบวชลูกแก้วและ
ในส่วนหัวด้านหลังก็จะเป็นตัวแทนของภาคอีสานค่ะ เป็นประเพณีแห่ผีตาโขนจัดเป็นส่วนหนึ่งในงานบุญประเพณีใหญ่ หรือที่เรียกว่างานบุญหลวง หรือบุญผะเหวดของภาคอีสาน
ส่วนลำตัวเป็นตัวแทนวัฒนธรรมจากภาคกลาง ชุดส่วนลำตัวสื่อถึงมวยไทยกลางหรือมวยลพบุรีโดยมีเอกลักษณ์ คือการพันข้อเท้าและพันข้อมือมาถึงข้อแขน โดยเป็นมวยไม่เน้นกำลังแต่เน้นใช้ความคิดความฉลาดในการชกความคล่องแคล่วและต่อยหมัดได้อย่างแม่นยำ
ส่วนล่างเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมในภาคใต้ ชุดส่วนล่างนี้จะสื่อถึงศิลปะการแสดงประเภทโนรา เป็นการละเล่นที่เก่าแก่ของภาคใต้ นอกจากจะแสดงเพื่อความบันเทิงพักผ่อนหย่อนใจแล้ว ยังแสดงถึงการไหว้ครูและไหว้ตายายโนรา อันเป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อครู
สำหรับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในส่วนนี้เราได้จำลองเป็น อาร์ เอ็น เอ หรือ Ribonucleic Acid โดยในมนุษย์เป็นตัวกลางบรรจุข้อมูลในการสร้างโปรตีนค่ะ ในส่วนของเล็บมโนรา เราได้เลือกใช้กระดาษอลูมิเนียม ซึ่งสามารถสะท้อนแสงได้ดีมาเป็นวัสดุหลักค่ะ และในส่วนลำตัว เราได้เลือกใช้แผ่นซีดี มาตกแต่ง ซึ่งมีคุณสมบัติสะท้อนแสงได้ดี มาเพื่อเพิ่มมิติและรายละเอียดของชุดเช่นกันค่ะ
ถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มของมาจากร้านรับซักรีด โดยนำถุงที่ได้มาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนำมาตัดและพับเป็นดอกไม้ ประดับกับเครื่องหัว เศษผ้าเอามาจากร้านตัดเย็บผ้า โดยนำมาตัดและประเข้าด้วยกันนำมาจับกลีบให้กลายเป็นปีกของชุดมโนรา โดยหลอดพลาสติกใช้แล้ว จากร้านขายน้ำที่โรงเรียน โดยนำมาทำความสะอาดและตัดครึ่ง และนำมารวมกับฝากระป๋อง ซึ่งเดินเก็บตามทางหรือร้านขายของเก่า และเก็บมาจากตามริมคลอง เพื่อนำมาสร้างเป็นสาย อาร์ เอ็น เอ ที่นึ่งเหนียว เอามาจากบ้านที่ใช้แล้ว เพื่อนำเป็นโคมสำหรับแขวนผีตาโขน